โหคงงงเนอะ อุ้ยแม่ล็อกคอ มันก็ไปหาอุ้ยน่าสงสารอ่ะ
ขนาดกาต้มกายังบอกเลย
แล้วรีบปัดมือ
เหม็นหมาทั้งตัวเลยเนี่ยใครมาใกล้นะ
เริ่มเหม็นด้วยแล้วแหละ
จะขับเอาอะไรจะขับ
ไอ้นี่อยู่เนอะ แม่ต้องยืนฝั่งนี้ไหม จะได้หันทางนี้
ไอ้นี่สู้คนมากเลยสองตัว
หาขนมมากองให้เขาเนี่ย
มีขนมบ้าง
ตีตีหันตูดตลอดเลยหนูอะ หนูไม่สู้กล้องเลยลูก
ตาเขาเป็นอะไรอะแม่
เดี๋ยวต้องหาหมอไม่รู้มันโดนใครกัด
ว้าย
ไปเลยอย่ากัดกันนะ อย่ากัดกันนะ
นี่ผมมือออกเลยอะ
ไปโน้นไปโน้นไปโน้น
โอ้โหนี่
หันไปโน้น
เดี๋ยวจะเอาเจ้าของทุกคนมายืนเรียงกันสิ เจ้าของมาอุ้มไว้ไงแล้วถ่ายพร้อมกัน
มาช่วย ไป
อุ้ยน่าสงสารตัวเนี้ย ตามันจะเป็นอะไรปะวะ
เป็นตามโดนข่วน แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องฉีดวัคซีนต้องอะไรอย่างเงี้ยฉีดพิษสุนัขบ้าต้องไปหาหมอเลยนะคะมันมีใบ
อ๋อได้ครบหมดเลยใช่ไหมคะ
มันครบหลายวันแล้วล่ะแต่
ตัวเล็กแต่กินเก่ง
อ๋อสวัสดี
ตัวนี้มองแล้ว
ฉีดไปแล้ว2 หนค่ะแต่เดี๋ยวจะมีพิษสุนัขบ้าครั้งแรก ค่ะแล้วก็มีวัคซีนรวมอะไรพวกนี้ คือไปหาหมอ2 หนเดี๋ยวมี
พี่ติ๊กตัวนี้ ได้
เขาขายแล้วสอง
เฮ้ยแต่
ไม่รู้จะเป็นตัวไหน
การ
ประมาณ
อะไรแม่นี่กันอะไร
มันกินเนาะ ไหนเจคอบเดี๋ยว ตัวไหนนะ
ตัวไหนใหญ่สุดอ่ะ
เจคอบหูสวย
ไอตัวเล็กนี่มันเพื่อน
เหมือนหมา
ไอยามันจับตัวจริงว่ะ
เนี่ยเจคอบ
เนาะ
บอกไอยามากเลยอ่ะไอ้ตา
แล้วก็ข้างหน้า
ไอยาอะไรไง บอกไอยา
มันหน้าเหมือนสิงโต ฮะ ขี้กลัว
แม่
แล้วขี้ประจกนะคะเขาตัวโตแต่ขี้ประจก